ใช่ไหมครับ
อันนี้คืออะไรคะพี่ตุ้ย
ขอขอบังแดด
เอามาบังแดด
โอเคครับเดี๋ยวเราจะถามความรู้สึกเลยดีกว่าอ่ะคุณโซ่ครับ
โอ้โห
คุณโซ่ปกติเตะฟุตบอลไหมครับวันนี้
ก็เตะครับผม
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดังไหมดังไหม
เตะ
ฟุตบอลอะเตะดังไหม
นั่นมันปี๊บครับเตะทำแมวเลยครับปี๊บ
ครับก็
บอกนิดนึงดีกว่าวันนี้รู้สึกยังไงที่จะต้องมาฟาดแข้งกับเราทีมชาติ
ก็รู้สึกเฉยๆนะครับ เพราะว่า พวกผมเนี่ยไม่ออมมือแน่นอนครับวันนี้
โอ้โห
เออ เตรียมตัวมากี่เดือน
เป็นปี
เอางี้รู้คิววันไหนดีกว่า
อาทิตย์หนึงครับ โอ้โห ปกติปั่นจักรยานอย่างเดียวนะครับ
เออ
คุณคุณบอสคุณบอสเป็นไงครับวันนี้รู้สึกหนักใจไหม
บอส
ก็หนักใจไหมพวกเราหนักใจไหม แล้วแต่ผมใช่ไหม
อ่ะ
เอ่อปกติก็ไม่เคยเตะในน้ำนะก็เลยไม่รู้ว่าตอนเตะแล้วจะเป็นยังไง
ครับ อ๋อเหมือนพี่คุณตุ้ยบอกปกติลากไปกินในน้ำอย่างเดียวครับผมใช่ไหมโอเคโอเคอ่ะแล้วคุณ
ใช่ เออ อ่ะ
ครับน้ำแข็งครับ
อยู่ไหนวะครับผมอ๋อน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
ครับผม
น้ำแข็งครับ
ครับ ก็จริงๆผมไม่รู้นะครับว่าพี่เขาเป็นทีมชาติหรือเป็นทีมอะไรไง
ฮะ
แต่เจอทีมเวิร์คของพวกเราแพ้แน่นอนครับ
โอ้โห
คือทีทีมเวิร์คแพ้
ครับ ถามนิดนึงดีกว่าในฐานะของพี่ตุ้ยนี่เป็นหัวหน้าทีมวันนี้จะวางกลยุทธ์วางหมากแล้วก็จะเล่นเกมในรูปแบบไหนครับ
เดี๋ยวต้องถามว่าพี่ตุ้ยคิดมาหรือเปล่า
อ่ะลองดูครับ
ว่าจะวางยังไง
ผมขอถามกลับว่าไม่มีที่ที่คุยกันแล้วใช่ไหมครับผม
ไม่คือจริงๆ
ต้องมาคุยกันกลางแดดตอนนี้ผมวางแล้วนะครับกับเกมวันนี้
ครับ
ผมจะเล่นระบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับผม
ก็พี่มีอยู่สี่คนพี่จะเล่นพี่จะเล่นสี่ห้าหนึ่งหรือไงครับพี่
ครับผม
ครับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะใครเป็นกองหน้าตัวเป้า
ครับผม เอ่อผมศูนย์หน้าตัวยืน
ตัวยืนหมายถึงว่าหมายถึงว่า
ยืนอยู่เฉยๆอ่ะ
อ๋อไม่มีใครส่งบอลให้ตะคริวกินนะครับผมใครเป็น
เออ อ่า
playmaker ครับวันนี้ครับคุณ คุณโซ่คุณโซ่คุณดมดมยาดมนั่นเหรอครับ
มันยังไม่เล่นมันดมยาดมแล้วนะครับ
ไม่ใช่เลยครับยังไม่ทันเตะเลยคุณดมยาดมแล้วผมว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณโซ่วันนี้คุณจะเป็น playmaker ใช่ไหม
ก็ได้ครับผมพี่ตุ้ยเขาวางแผนมาแล้วครับผม
วันนี้ อ๋อโอเคนะครับผมอยากเจอกับอีกทีมหนึ่งไหมฮะอยากเจอยัง
มาเลยครับผม
มาเลยครับผมปรบมือต้อนรับนะครับนักเตะจาก
อ่า
บี ยู เอฟ ซี ครับคุณชัยคุณหนุ่มคุณใหม่คุณที
มาเลย อุ้ย
ครับผม
น่ารักมากเลยอ่ะ นี่นี่อยู่ในทีมเลยใช่ไหมคะ วันนี้เป็นโกแน่นอน
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว นะครับผม
อ่าแนะนำตัวเลยค่ะพี่
ใหม่พานุพงศ์วงศาครับ
เย้
พี่ไมค์
หนุ่มนพพลปีบายบายครับ
โอ้โห
พี่หนุ่ม
ที่สัสรักษ์ไหประโคนครับ
โอ้โห
พี่เอ
ใจจะใจคุณพยา
โอ้โห
พี่ชาย
ขออีกรอบนึงครับจำไม่ได้เลยครับผม
พอแล้ว
เทคนิคในการจำชื่อคนไม่เก่ง
แล้วคนนี้ล่ะ Warm up ครับ
เป็นลูกเป็นลูกใครคะ
Warm up
เป็นลูกใครคะ เป็นลูกพ่อใคร
พ่อใหม่
ลูกพ่อใหม่
ลูกพ่อใหม่น่ารักมาก
นะครับผม พี่ใหม่พี่ใหม่ครับวันนี้พี่ใหม่รู้สึกหนักใจไหมครับที่จะต้องมาเจอกับเหล่านักเตะแข้งระดับโลกขนาดนี้ครับ
ครับก็นิดหน่อยครับเพราะว่า เราจะแพ้เรื่องหน้าตาเขา
โอ้ย
อันนี้ต้องหันไปถามด้านนี้เปล่าว่าหนักใจหรือเปล่า
เออพี่ตุ้ย ครับพี่ตุ้ยซีเรียสเรื่องหน้าตาไหมครับพี่
หน้าตาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนนี้โคตรร้อนเลยครับ
ร้อนมากใช่ไหมฮะอ่าพี่ใหม่นะครับวันนี้ไม่หนักใจเท่าไหร่มาถามคนต่อไปบ้างดีกว่านะครับพี่รู้สึกหนักใจไหมครับพี่
ก็ ไม่ไม่หนักใจเท่าไหร่ครับ เรื่องการเล่นครับ
สบายสบาย
แล้วถามว่าพี่หนุ่มเคยเล่นบนน้ำแบบนี้บ้างไหมคะ
เล่นครับแต่เป็นว่ายน้ำไม่เคยเล่นบอลครับ
นั่นไงมันยากมากนะพี่
คือจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะหัวที่ปากแตกกะโหลก
ใช่ ไม่ได้เล่น
ร้าวไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้เล่นกันง่ายๆนะครับผมอ่ะพี่คนต่อไปเลยดีกว่าพี่เนมมาก พี่นะพี่พีใช่ไหมพี่พีครับพี่พีรู้สึกยังไงบ้างครับที่วันนี้เนี่ยต้องมาเตะบอลกลางน้ำแบบนี้ปกติเคยไหมฮะ
เดี๋ยวพี่พีใช้ยี่ห้ออะไรคะมันอยู่ทรงมากเลยค่ะพี่
ผมอยู่ทรงมากเลยอ่ะ
ใช่
นี่คนหรือบางระจันครับเนี่ย ครับผม อะไรนะพูดไปเลยครับเดี๋ยวผมให้พี่พูดครึ่งชั่วโมงนะกลางแดด พี่พีรู้สึกไงบ้างครับพี่ ตื่นเต้นนะครับผม
เป็นคนสุดท้าย
คนสุดท้ายสุดหล่อของเราอีกคนนึงครับผม
พี่ชาย
พี่ชัย
พี่ชายก็ไม่เคยเล่นนะคะ
ไม่เคยเล่นคิดว่าวันนี้ใครจะพี่ใครเป็นตัวกองหน้าตัวเป้าครับนะครับพี่ชัยพี่ชัยคิดว่าวันนี้จะยิงได้กี่ลูกครับ
แปลว่าพี่ชัยวันนี้พี่ชัยคิดว่าพี่ชัยจะจับกบได้กี่ตัวคะ
ก็นั่นน่ะสิครับผมว่าลื่นแน่นอนนะครับผม
มันลึกมากเลยนะพี่
อ่ะเดี๋ยวโอเคทุกคนครับพร้อมลงสนามครับมาเลยครับผมเย
พี่พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
้